9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่หมูหวานอยู่กับน้องหนูนา
สวัสดีค่ะ
นางเอกหนังเรื่อง กวนมึนโฮ
เย้ ค่ะ
รู้สึกว่าทำหน้ามึนตลอดทั้งเรื่องเลยเหนื่อยไหมคะ
ไม่ค่ะเพราะปกติก็หน้ามึนอยู่แล้ว <laughs> อันนี้คือตัวจริงของหนูเลย
อ๋อนี่คือตัวเองเหรอเนี่ย พี่นึกว่าแสดง
ใช่ค่ะ <laughs> มึนจริงๆค่ะ
ค่ะ น้องหนูนานี่มีความเก่งหลายด้าน
โอ้โหจริงป่ะคะขอบคุณค่ะ
พี่ไปสืบประวัติมาแล้ว
โอ้ย
นะ
ก็
น้องทั้งร้องเล่นเต้นละครอะไรอย่างเงี้ยครบครันมาเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะ
ใช่ ค่ะ ก็ตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะก็เริ่มจากแบบว่ามีร้องเพลงบ้างอะค่ะแล้วก็ได้มาเล่นแบบว่าละครนะคะของช่องสาม
อือฮึ อ้าวตั้งแต่เด็กๆนี่จำได้ไหมว่าอยู่ปอะไรมอะไร
ถ้าไม่ใช่เข้าวงการแต่เป็นแบบว่าเริ่มชอบการแสดงดีกว่าค่ะ
ประถมอะไร อือฮึ
ก็คือตั้งแต่ประมาณสมัยมนต์รักลูกทุ่งอะค่ะพี่ขาวทองกวาวค่ะใช่ประมาณ2-3
โอ้โห โอ้โห
ขวบตอนนั้นยังอ่านหนังสือไม่ออกเลยค่ะแล้ว
อือฮึ
ตอนนั้นติดเรื่องนี้มากชอบดูแล้วบอกว่าคุณแม่ก็อ่ะไหนชอบใช่ไหมร้องเพลงได้ขึ้นไปร้องเวทีซิอ่านหนังสือไม่ออกแต่ว่าหนูร้องเพลง10
อือฮึ อืม
หมื่นได้จบทั้งเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วขึ้นไปเต้นอยู่บนเวทีใช่ค่ะคุณแม่ก็เห็นว่าเอ้ยสงสัยจะชอบร้องเพลงชอบแสดงก็เลยส่งเสริมในด้านนี้ค่ะ
อือฮึ อืม อืมแล้วคุณแม่ส่งเสริมยังไงบ้างอะ
ก็พาไปเรียนค่ะตอนแรกก็พาไปเรียนทั้งเรียนเต้นด้วยเรียนร้องเพลงแล้วก็
ค่ะ
เรียนบุคลิกภาพเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
ก็มาเรื่อยๆอะค่ะประมาณประถมอะค่ะ
อืม ดีจังเลยอยากมีคุณแม่แบบนี้บ้าง
<laughs> จริงป่ะคะคุณแม่ส่งเสริม
พี่หมูหวานไม่มีใครส่งเสริมเลยอะ <laughs> เรียกได้ว่าสนุกสนานกันไปอยู่เกาหลีถึง2 เดือนเป็นยังไงบ้าง
เกือบ 2 เดือนเลยค่ะสนุกมากเลยค่ะบอกว่าด้วยความที่หนูนาชอบเกาหลีอยู่แล้วก็ร่าเริงลันลาใช่
อ่าฮะ ชอบเกาหลีอยู่แล้ว
ค่ะลันลามากว่างพักก็ช้อปปิ้งดูดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ เอาช้อปปิ้งได้ด้วยเหรอเขาให้ช้อปปิ้งเหรอ
อย่างเช่นเวลาคือทางเรานี่คือจะถ่ายเป็น all day all night อะค่ะก็คือแบบว่าถ่ายทั้งวันทั้งคืนเลยและอีกวันหนึ่งก็บอกว่าเสร็จ7
อือฮึ อือฮึ
โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้นอนพักทั้งวันพรุ่งนี้ถ่ายต่อ
อ่าฮะ อ๋อ
เราก็บอกว่านอนนอนนิดนึงใช่
เราก็ไม่นอนพัก
<laughs> ด้วยความที่
เราก็จะเจียดเวลา
ใช่ค่ะลูกผู้หญิงอย่างเราอยู่แล้ว
<laughs> ช้อปปิ้งเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ขาเราแข็งแกร่งใช่ช้อปปิ้งเราเรื่องใหญ่อยู่แล้วค่ะ
อืมแล้ว fever เกาหลีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ชอบตั้งแต่ขึ้นมัธยมอะค่ะมหนึ่งก็คือตอนนั้นบอกว่า
อือฮึ
เพื่อนๆก็เอ้ยเนี่ยดารานักร้องคนนี้ชอบเราก็เอ้ยใช่เลยนี่ทั้งหน้าตาก็หล่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วบอกว่าเสียงเพลงก็ดี
อือฮึ อืมอืม อ่ะชอบใครเป็นพิเศษชอบใครเป็นพิเศษ
ชอบทงบังชินกิค่ะยองอูนแจจุงค่ะใช
อืม อื
่
มแล้วไปที่นู่นได้เจอเขาไหมเนี่ย
ไม่เจอไปญี่ปุ่น ซึ่งแบบว่าเราก็ตั้งความหวังไว้เต็มที่ไปเอาละอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปเจอเขาไปญี่ปุ่น
อืม โถ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะถึงเราจะไม่ได้เจอเขาแต่เราก็ได้ไปเที่ยวเกาหลีที่ชอบด้วยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านแฟชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สวยงาม
อืม อืมแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยไปเกาหลีมาแล้วหรือยัง
ไม่เคยค่ะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกเลย อุ้ยต่างประเทศครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่เลยค่ะขึ้นเครื่องบินนี่บอกว่าจะเป็นอะไรไหมตื่นเต้นตกใจมองเลย
ยังคาด belt ไม่เป็นเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะยังบอกว่า
<laughs> ไม่ใช่มั้ง
ฟังทุกคำไม่ใช่ค่ะคือบอกว่าจะ ฟังทุกคำที่เขาประกาศอะค่ะ
อือหือ
อย่างงู้นอย่างนี้คาด belt ด้วยนะคะเด็กเครื่องจะล่อนลงแล้วเด็กจะขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็อ๋อค่ะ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 ที่แบบว่า
ปฏิบัติตามทุกอย่าง
ใช่ เป๊ะเลยค่ะไม่มีผิดเพี้ยนเลยค่ะ
อ่าฮะ อ่าค่ะแล้วที่เกาหลีเข้าไปจริงๆแล้วเหมือนอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่า
เหมือนค่ะดีกว่าด้วยซ้ำนะคะอาจจะบอกว่าคนจะชอบบอกเนี่ยเกาหลีเป็นเมืองแบบว่าอุตสาหกรรมทุกอย่างสร้างขึ้นมาคนเกาหลีก็ ชอบพูดเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป
อือฮึ
คนเกาหลีนี่เป็นคนน่ารักนะคะมีน้ำใจถึงแม้ว่าเราจะพูดภาษาเขาไม่รู้เรื่องเราไปเอาจะเป๊ะๆพูดภาษาไทยใส่เขาก็ฟังนะคะเขาก็บอกว่าพยายามตั้งใจฟังต้องการจะเอ้ยพูดอะไรหรอเขาก็บอกว่าสนใจ
<laughs> นี่ไปพูดภาษาไทยใส่เขาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะคือคนเกาหลีจะ เอาได้เหมือนคนไทยค่ะถ้าเราพูดภาษาไทยเขาจะไม่กลัวแต่ถ้า excuse me ปุ๊บเขาจะ
อือฮึ
no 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 อย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ ถ้าฝรั่งมานี่เขากลัวเลย
เขากลัวค่ะแต่คือแบบว่าถ้าเกิดเราบอกว่าเออขอโทษนะคะคุณเขาก็อ่ะเนี่ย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 จะชิโบชิเบด้วย
<laughs> ได้ภาษาเกาหลีมาบ้างเปล่า
ได้ค่ะได้
อ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
อย่างแรกเลยมชิตาค่ะ
คือแปลว่าอะไร
หล่อจังเลยเด้
โอ้โหอะไรเนี่ยได้แต่ละคำ
ไม่ใช่เราก็ต้องมีแบบว่าฝึกไว้ใช่ไหมคะมีเยปโยสวยนะฟียวอน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญคือกากาคือเซลลดราคาหน่อยได้ไหมคะเอ๊
อื ม อือหือ คือ โอ้
อันนี้คือเป็นศัพท์สำคัญที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องจำไว้นะคะ <laughs> ค่ะก็อันยองกาเซโยคัมซาฮามิดาอะไรอย่างนี้นะคำง่ายๆนะคะ
อันยองฮาเซโย คัมซามิดาใช่ค่ะ ค่ะอย่างเช่นแบบว่าทานข้าวอร่อยก็มาจิโซโยอร่อยไหมแอมมาจิโซ่
นี
โชวาโยเยี่ยมมาก
โอเค
จางนิดาเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้หลายอย่าง
โอ้ นี่อย่ามาสบประมาทหนูนานะเห็นหน้ามึนๆแบบนี้จำศัพท์เข้ามาเยอะแยะเลย
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วทีนี้ถ้าเราจะเรียนต่อเนี่ยจะเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเอกเกาหลีหรือเปล่า
อย่าเรียนอักษรค่ะ
อักษรเลย
ใช่ค่ะก็เอกอังกฤษดีกว่าใช้โทเกาหลีเอาเด้
อือฮึ โอ้โหนี่เอาจริงนะเนี่ยนี่เอาจริงนะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะความจริงเป็นคนชอบภาษาอยู่แล้วค่ะตอนนี้ก็เรียนจีนด้วยค่ะความจริงแล้วอยากบอกว่าได้ภาษาเยอะๆได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นฝรั่งเศสอะไรก็อยากเรียนหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบพูดชอบคุยกับชาวต่างชาติค่ะชอบพบปะผู้คนด้วย
อือฮึ อืม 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 อ๋อเห็นบอกว่าอนาคตอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสด้วยนี่ใช่ไห่ม
ใช ค่ะอยากเป็นหลายอย่างค่ะเป็นพวก
<laughs> อยากเป็นหลายอย่าง
ใช่ค่ะเป็นพวกบอกว่าลังเลในชีวิตไม่ใช่ลังเลค่ะเป็นพวกโลภมากอยากทำทุกอย่างเลยชอบอะไรที่แบบว่าทำเราไม่ซ้ำอะค่ะไม่ชอบอะไรที่นั่งอยู่กับที่
อือฮะ อือฮึ อืมอืมอืม
ชอบแบบว่าพบปะผู้คนเป็นแอร์โฮสเตสเป็นื
อ ม
คน เป็นไกด์พาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เราเป็นนักแสดงเนี่ยเราก็สามารถใช้
อืม อือหือ
ความสามารถทางด้านภาษาของเราในการพบปะผู้คนไม่ว่าจะเป็นดาราต่างประเทศด้วยหรือไม่เวลาเราออกงานเราก็อาจจะมีผู้ภาษาอื่นๆด้วยเพื่อบอกว่าความเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมองการไกลนะเนี่ย
น่า อยู่
ก็มีความสามารถหลายด้านทั้งเรื่องการแสดงการร้องเพลงเพราะว่าร้องเพลงก็ได้รางวัลได้ถ้วยอะไรมาด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมตอนนั้นร้องเพลงอะไรอ่ะ
ใช่ ตอนนั้นประกวด KPN นะคะมัน6 ปีที่แล้วเด็กมากตั้งแต่แบบว่าประถมเลยอะค่ะร้องเพลงโลกมายาค่ะของพี่เบิร์ดที่พี่เบิร์ดเคยร้องไว้
ค่ะ อ่าฮะ อืมอืมอืม อืมอยากฟังเหลือเกินร้องยังไงอ่ะ
จริงป่ะคะ
อยากฟังเสียงนิดนึงคนอื่นอาจจะไม่เคยได้ยิน
เอานี้ดีกว่าค่ะเป็นเพลงแบบว่า ที่เป็นเพลงประกอบหนังเรื่องนี้เลยดีกว่าค่ะเป็นเพลงรักไม่ต้องการเวลาซึ่งความจริงแล้วเป็นเวอร์ชันของเคลียร์แต่ว่าอันนี้จะเอามา
อ่าฮะ อ่า
cover ใหม่ซึ่งเป็นเวอร์ชันของที่หนูนาร้องเองค่ะใช่
อือฮึ อ่าเอาสักนิดหนึ่ง
เริ่มเลยนะคะอันนี้ก็เขิน ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่าที่ฉันรู้ที่เคยฝันรักที่ฉันเคยเข้าใจ
อือหือ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเพราะมากๆเพราะว่า
โอ้ ยไม่หรอกค่ะ
พลังเสียงเนื้อเสียงลูกคออือหือกังวาน
โอ้ขอบคุณค่ะ
มิน่าล่ะสมแล้วที่ได้รางวัลมาเป็นนักร้องมือรางวัลนะคะแถมยังได้เล่นละครเวทีมาด้วย
โอ้ยค่ะ ใช่ค่ะเป็นละคร
บัลลังก์เมฆ
เวที musical ค่ะทั้ง musical แล้วก็เป็นละครเวทีพูดด้วย musical นี่จะเป็นบัลลังก์เมฆ
อ่าฮะ อือฮึ
musical ค่ะแล้วก็มีเนื้อคู่11ฉากด้วยค่ะ
อือฮึ อืมอืมเก่งเนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็ความจริงเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นพวกโลภค่ะชอบทำอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็ในเมื่อเรามีโอกาสผู้ใหญ่เห็นโอกาสว่าเอ้ยเราสามารถร้องเพลงได้เปิดโอกาสให้เราไปทางด้านละครเวทีเราก็บอกว่าพยายามทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
อืมค่ะแล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยปลื้มมาก
ก็คุณแม่จะคอยบอกเสมอค่ะว่าที่เรามีตรงนี้ได้เนี่ย เพราะความบอกว่าความที่เราตั้งใจก็ให้ตั้งใจไว้อย่าหลงตัวเองอย่าลืมตัวเด็ดขาดไม่ว่าเราจะ
อืม
ขึ้นมาจากที่เมื่อก่อนเป็นนักแสดง สมทบเฉยๆตอนนี้อาจจะได้ขึ้นมาเป็นนางเอกแล้วแต่ยังมีคนที่ยังเก่งกว่าเราอีกเยอะให้เราเรียนรู้ต่อไปอย่าคิดว่าตัวเอง
อือฮึ สุดยอดเหนือกว่าคนอื่น
ใช่ใช่ค่ะแม่จะคอยสอนอยู่เสมอ
อืม โอ้ยน่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เออเออค่ะแล้วทีนี้มาถึงเรื่องอาหารการกินไปเกาหลีเนี่ยชอบอาหารเกาหลีไหมอะ
มากๆค่ะถึงขนาดน้ำหนักขึ้นเลยค่ะ3 โลเลย
หรอ
ใช่ค่ะ
ไปกินอะไรมา
คือเขาจะบอกว่าไม่ใช่คือเกาหลีบอกว่าอาหารก็รสชาติคล้ายๆไทยนะคะอาจจะมีบางอย่างที่
อ่า
คล้ายๆกันบ้างหรือไม่คล้ายกันบ้างแต่ส่วนใหญ่บอกว่าขนมแล้วก็อาหารเขาอร่อยมากเลยนะคะ
อ่าฮะ
อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นแบบว่ากิมจิข้าวผัดข้าว